ฉันอยากกินหมูน้อยกว่าสองกิโลกรัม
เสื้อโปโลชายขายดีอันดับหนึ่งในยุโรปและอเมริกา พอเปิดตัวก็ฮิตทั่วเน็ต คนรวยๆใส่เสื้อตัวนี้กันหมด ใส่แล้วดูหรูหราและสบายมาก ออกแบบมาเพื่อผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ แบรนด์ดังของแท้จากช็อปหรูหราระดับ high-end คัดสรรผ้าคุณภาพสูง ใส่สบายไม่ยับง่าย ยืดหยุ่นดีไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะหนัก สี่สิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ก็ใส่ให้ดูเท่ได้ เรียบหรูนุ่มลื่น ใส่ได้ทุกโอกาสทั้งทำงาน ขับรถ แคมปิ้ง ปีนเขาเล่นกอล์ฟ ใส่สบายเพิ่มความมีเสน่ห์ คนรู้จักของดีเห็นแล้วจะรู้ว่าไม่ใช่ของถูก ตอนนี้ขายตรงจากแบรนด์ ราคาพิเศษส่งฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆที่ชอบรีบสั่งเลย